โอ้ย พ้ออีกแล้ว พ้อแต่ของเฒ่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยข่อยแน่ ไปเที่ยวมามื้อเดียว คืนเดียว สองมื้ออยู่ คืนเดียวเท่านั้น แต่ว่าอันก่อนสิไปก็บ่ได้เข้าหรอกค่ะ เพราะว่าเลาะเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาเกิด ตอนสิขึ้นรถนะ <laughs> ตอนสิขึ้นรถยามมื้อเช้าหั่น หมู่โพสต์มา โอ้ย เห็ดออกว่าซั่น บ่อยากพายกระเป๋าแล่นลงรถ <laughs> อันนี้นำข่อยนี่พี่น้องเอ้ย มาก็พ้อเห็ดเฒ่าแล้วกลับมาเนาะ โอ้ย เก็บบ่ลีลาได้นี่ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวไปหาหม่องใหม่ เพราะว่าเห็ดแบบนี้มันออกกระจัดกระจายเด้อจ้ะ เห็ดปวกจิก ฮ้องซะให้ผู้อื่นมาได้ยินนำ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า โอ้ย ไปเก็บนำเขาทั้งเทื่อ บ่มีว่าสิได้ดอกงามดอกค่ะ พุ้น เพิ่นเป็นอันอื่นไปเบิดเลยจ้ะ เพิ่นดอกน้อย ถ้าเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้นี่ ท่านบ่เคลียร์นี่ บ่ได้เห็นเพิ่นดอกจ้ะ เห็ดปวกจิกนะคะ มาดูกันจ้า อ้าว กล้องก็เอียง เทวิดีโอก็กดดับไปเองเด้อพี่น้อง โอ้ จังสิละ อันใดก็หาความปังนำเขาบ่ได้ดอกพี่น้อง เก็บได้แต่ว่าก็พอได้เบิ่งซื่อๆ บ่ได้ บาดสิเห็นอันหลวงอันหลายก็มาดับกล้อง โอ้ย เพิ่นก็ได้เนาะ จ้ะ พี่น้อง ดกเอา ดกเอา มันฮากบ่ค่อยแน่นดอกจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดปวกจิก มีดข่อยอยู่ซื่อแล้วเนาะ ปิดกล้องไว้ก่อนมันสิ ปาดพี่น้อง ปัดติโท ปัดติถัง กะละมังแตกพุ้น พุ้น แต่เห็ดเด้อจ้ะเด้อ นี่ดอกจุ่มๆ มันนี่ แหม ใบไม้ก็มาบังทัศนียภาพเขาแล้ว นี่จ้ะ ดอกจุ่มเด้อจ้ะเด้อ เปล่าย่านคนมากกับปานนั้น โอ้ย จิ้มก็บ่ถืกละบาดนี้ นี่จ้ะ ปวกเห็ดปวกจิก นี่ม่วนนำเขาแน่ ว่าหันพ้อแต่ดอกบานๆ อันนี้มาพ้อดอกความไข่แน่ พี่น้องเฮ้ย ความไข่แน่ ป๊าด ซุกซ่อนอยู่ มันย่านขี้เข็บอยู่ นี่ก็มีเด้อจ้ะ โอ้ย พุ่นอยู่ใต้พุ่นก็มี เอามาส่องคักๆ บ่เห็นตัวนี้ มันก็ออกอ้อมแอ้มกันไปนี่ละจ้ะ โอ้ย น่าดี โอ้ย ดอกจุ่มๆ อยู่ก็มี โอ้ย ยุงก็พอยุงบาดนี่ หุ่มโหมาเลย พี่น้อง ถอนเอา โอ้ย อิหยังเนาะมาบัง <laughs> มาบัง บังกับบังกล้องทั้งหน้าพี่เด้ แต่อยากหัว โอ้ย น้อง ดูอีกแล้วหมู่หนึ่ง อ้อมจูม ไปดึงหัวมันหลุดขึ้นมานำจ้ะ ออด เก็บเห็ดเบิดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ บ่ได้ไปไสดอก ไปอย่ามาเอิ้น <laughs> บ่ได้สนอิหยังเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เก็บลูกเดียว ออด มันจะจุ่มๆ อยู่ พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก บานแล้ว บานแล้ว จูมก็มี บานก็มี บานเต็มที่เลยบาน เพิ่นก็มืด แดดก็ส่องมานำใบไม้บาดนี้ มันหลบเหลื่อมเข้ากันอโลด ส่องก็บ่เห็นปานใดเด้อจ้ะ โอ้ย นี่ดี นี่เจ้าของเด้อบาด เอ้ย เสียงรถคนมาอืออาอืออาอยู่พี่น้องเอ้ย ทันเขาบ่นอบาดนี่ กุยไก่กุยไก่อยู่นี่ กุยไก่กุยไก่อยู่นี่ ทันเขาดอก เอาอีกจักดอกนี่ ปิดกล้องก่อน กล้องก็สิลักตะดับ ตั้งบ่เป็นพี่น้อง เมื่อยนำดี กล้องแฮงเลย โอ้ย พี่น้องมึง นี่ ถนน หม่องฮกๆ เพิ่นก็บ่ออก เพิ่นมาออกอยู่ข้างถนนเป็นแปนนี่ โอ้ย บานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่ามาไฮ่นานาก็บ่เห็นเด้นี่ บางทีบานเบิดที โอ้ย ข้าพเจ้า สิฮ้องเพลงอีหยัง จ่มอีกแล้วครับท่าน ได้เวลาจ่ม จ่มนำเห็ด โอ้ย เนาะดี เฒ่าเบิดแล้ว จังได๋หนอ เฒ่าเบิดแล้วนี่ เฒ่าเบิด เฒ่าเบิด โอ้ย บ่ได้นมนำเขาดอก บานเบิดพี่น้อง เก็บไปท่านแม่นบ่ฟ้าวทำกินนี่ก็ โอ้ย เปื่อยละค่ะ งมเอาโลด อันใดเป็นอันใด นี่ สาวขึ้นมา อยู่ในพุ่นก็ กือหนึ่งพุ่น โอ้โหย <laughs> มาค่ะแม่ พี่บุญมี ซอยน้องเก็บแน่ อันยามมันพ้อ มันสิเอิ้นกันก็บ่ทันแล้วเนาะ มันอยู่ไกล มันแม่นอยู่ไกลๆ เก็บบ่ปาน เอ้ย กินบ่ปานใดดอกค่ะ เก็บนี่ติ <laughs> มันม่วนเด้ เก็บหลายๆ นี่ เก็บน้อยๆ บ่ปานใด เก็บหลายๆ ม่วนแฮง กล้องมันก็ โอ้ย ซ่อนว่อนใจเด้เนาะ งมเอา งมเอา พี่น้องเอ๋ย ปิดกล้องก่อน ก่อนที่มันสิปิดก่อนเฮา เก็บเอาอย่างม่วน หลายก็ไปหาแจกหมู่กินซั่นติ ไผบอกมันหลาย <laughs> โอ้ย น้องเอ๋ย โอ้ย มือสิร่วงไปทางใด ตำกล้องอีก ขออภัยเด้อ คนผู้เก่ากับคือเก่านี่ละพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ มันบ่เห็น สิมาฆ่ากวดเป็นแปนอยู่นี่มันบ่ได้เด้ มันป่าสิแปนคืออันเมืองนอกอันนี้ ป่านี่มันบุญบูอีหลี โอ้ย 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 บ่อยากสิพากพี่น้องเอ้ย อยู่ทางก้นพี่กะ จือหนึ่ง โอ้ย โอ้ย จือหนึ่ง ปิดกล้องก่อน ก่อนที่มันสิปิด เอาเข้าไป อ้าว เกือบเหยียบอยู่ใต้ตีนนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อยากสิฮ้อง สิฮ้องเพลงอะไร พี่ เหยียบมันเหยียบ เต็มบาทาซะแล้ว ความออกก็มี บานแล้วก็มี ความโผล่อีก เขามองบ่เห็นก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มา มา โอ้ย เสียงก็บ่มีแล้ว แฮงแหบกว่าเก่า อันฮ้องเพลงหลายไปเที่ยวก็ได้ ฮ้องบ่เป็นดอก แหกปากไปนำหมู่ <laughs> พอได้ม่วน ขนาดเว้าแต่ในคลิปซื่อๆก็ยังคอแห้ง โอ้ย ท่านไปขึ้นไหลนี่พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก ย่านหมู่กดหนีไว้บ่ค้าน เสียงแนวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งงงซะก่อนเด้อ เอาปานใดแล้วบาดนี้ หันซ้ายหันขวาแล้วบาดนี้ ควงหน้าควงหลังก็มีแต่เห็ดบาดนี้ เอา แต่ตาเจ๋งเพ่งดูพี่ พี่น้องเอ้ย ซอยเก็บเลยจ้า พี่บุญมี งามจังสีเด้ มันหันบานล่ะ หันมาฮอดมื้ออื่นก็สิเน่าแล้วเนาะพี่บุญมี <laughs> โอ้ย โอ้ย เปิดไปใส่กับพ่อบาดนี่ โอ้ยเนาะดี เอาเข้าไป ฮ้องเพลงอีหยัง โอ้ย ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้พี้ก็ได้ ส่ายกล้องไปมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุบหน้าพุบหลังอยู่นี่ โอ้ย มีดก็เฮ็ดเหี่ยอีกแล้วพี่น้อง จักอยู่ไส เจลบนำฮอยมีดอีกแล้ว <laughs> ดวงที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ เฉพาะปีนี้ บ่นับปีที่ผ่านๆ มา หลงมีดนี่ โอ้ย คัก ป๊าด พี่น้อง <laughs> เฮ็ดมีดเหี่ยแล้วก็ยังมาพ้อจังซี่ จักสิเอาหยังจิ้มละบาดนี่ โอ้ย ลบไปหามีดก่อนเด้อพุ่น โอ้ด พี่น้องเอ้ย ฮอดนี่ โพงหญ้าใหญ่ๆ ขึ้นมานี่แม่นคักเด้นี่ ป๊อด โอ้ย ป๊อด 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 นี่พี่น้องเอ้ย อยู่พี้ พี้ หมู่เดียว ถ่ายรูปเอานางงามก่อนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย แต่นำหามีด เหงื่อแตกเหงื่อตก <laughs> โอ้ย จะแม่นออนซอนเจ้าของเด้ เป็นบ่าเป็นหลัง มีดอยู่ใกล้ๆ พู้น แล่นไปนำหาบักไกล <laughs> บ่บ้ากะบ่ละงานนี้ โอ้ย เป็นบ้า พี่น้องเอ้ย เอา ม่วนดอกใหญ่ก็พอดกได้อยู่นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ้น ป๊อด เห็ดปวกจิก ดอกใหญ่ ป๊อด ขาพุ้น สองดอก ตะอ่อนซ้อนเนาะ ป๊อด ถ่ายรูปเอาก่อน โอ้ย จังใดละบาดนี่